มูลนิธิคุณพุ่ม ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีพระเมตตา ประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติก และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่มีฐานะยากไร้ ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีการศึกษา 2565 โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการส่งมอบทุนแล้วเสร็จ เป็นที่เรียบร้อย จำนวน 143 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 715,000 บาท เพื่อให้ผู้ปกครองได้นำไปพัฒนาบุตรหลานตามศักยภาพ และตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล ทั้งนี้ผู้ปกครองที่ได้รับประทานทุนการศึกษา ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และจะนำทุนที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการพัฒนาศักยภาพ และคุณภาพชีวิตด้านต่างๆ ของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้สามารถดำรงชีวิต และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข
ชื่อนางมินตาปานไข่ค่ะ เป็นแม่ของเด็กชายวรพลปานไข่หรือว่าน้องไอซ์ค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ได้รับทุน 5,000 บาทไปแล้ว คุณแม่จะนำเงิน 5,000 บาทไปใช้จ่ายอย่างไรบ้างคะ
นำไปใช้จ่ายด้านการศึกษาของน้องค่ะ และนำไปเป็นค่าใช้จ่ายด้านการแพทย์ที่จะไปพบแพทย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ในปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ คุณแม่มีความรู้สึกยังไงคะที่ได้รับทุนค่ะในปีนี้ค่ะ
มีความรู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้รับทุนตัวนี้ และจะนำไปใช้ประโยชน์สูงสุดแก่น้องในด้านการศึกษาและการใช้ชีวิตประจำวันของน้องให้ดีที่สุดอะค่ะ
ผมชื่อนายมนัสชาติเวียงครับ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายจักรพงษ์ชาติเวียงครับ
ค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ของน้องเนี่ยมีลักษณะความบกพร่องหรือลักษณะที่มีความต้องการพิเศษด้านไหนคะ
ครับเป็นบุคคลออทิสติกนะฮะมีความต้องการทำอะไรที่ซ้ำๆทำอะไรที่แบบเดิมๆอย่างนี้ฮะ
ค่ะแล้วคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเงินทุนค่ะจำนวน 5,000 บาทในปีการศึกษา 2565 นี้ค่ะ
ครับก็ดีใจมากครับที่ ทูลกระหม่อมและทางศูนย์ได้สนับสนุนให้ทุนการศึกษา เพื่อที่จะนำไปพัฒนาเขา ให้มีศักยภาพยิ่งขึ้นนะฮะ อยู่สังคมได้อย่างมีความสุขครับ